จะว่าไปแล้วนะครับการเลือกตั้งก็ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ของม็อบประชาธิปัตย์นะครับแต่ว่าเป็นชัยชนะของระบอบประชาธิปไตยครับเนื่องจากประชาชนเสียงส่วนมากได้ออกมากาบัตรเพื่อยืนยันถึงสิทธิของตัวเองติดตามจาก DNN FOCUS ครับ
DNN FOCUS เรื่องการเลือกตั้งคือความพ่ายแพ้ของม็อบประชาธิปัตย์ การเลือกตั้งที่ผ่านไปในวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นความพ่ายแพ้ของม็อบประชาธิปัตย์ที่ชูสโลแกนปฏิรูปก่อนเลือกตั้งมาโดยตลอด การเลือกตั้งสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศสนับสนุนการเลือกตั้ง เนื่องจากประเทศไทยมี 375 เขตเลือกตั้ง จัดการเลือกตั้งได้ 333 เขต จัดการเลือกตั้งไม่ได้ 42 เขต เป็นเขตในภาคใต้ 37 เขต ที่เหลือ 5 เขตอยู่ในกรุงเทพมหานคร เหตุที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ นอกเหนือจากถูกขัดขวางโดยม็อบประชาธิปัตย์แล้ว ยังมาจากการลอยตัวของคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยที่กรุงเทพมหานคร กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหลายแห่งไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ เช่น หน่วยเลือกตั้งที่โรงเรียนสุเหร่าบางมะเขือ เขตวัฒนา ที่หน่วยเลือกตั้ง1หน่วยปิดการลงคะแนน แต่หน่วยเลือกตั้งอีก2หน่วยที่อยู่ติดกันเปิดเลือกตั้งต่อไปได้ ที่เขตราชเทวี ซึ่งปิดการเลือกตั้งทุกหน่วย ประชาชนที่ต้องการแสดงสิทธิเสียงจึงได้มาจัดการเลือกตั้งจำลองกันเอง ซึ่งแม้จะไม่มีผลทางกฎหมาย แต่การกระทำดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่า ชาวเมืองหลวงส่วนหนึ่งอยากเลือกตั้ง ปรากฏการณ์ประชาชนพร้อมใจไปเลือกตั้งเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคนเสียงข้างมากสนับสนุนการได้อำนาจมาตามวิถีทางประชาธิปไตย ขณะที่ผู้ชุมนุมที่สนับสนุนให้นายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นรัฐาธิปัตย์หรือสนับสนุนระบบเทือกตั้งเป็นเสียงส่วนน้อย ความชอบธรรมของม็อบด้วยการอ้างตัวเองว่าเป็นมวลมหาประชาชนเป็นอันสิ้นสุดลง เพราะแท้จริงแล้วม็อบเกือบทั้งหมดคือคนกรุงเทพมหานครและคนภาคใต้ที่ขัดขวางไม่ให้คนทั้งประเทศปกครองตัวเอง ม็อบคือคนส่วนน้อยที่ต้องการรักษารูปแบบการปกครองที่คนส่วนน้อยเอาเปรียบคนส่วนมากให้คงอยู่ต่อไป แต่ความต้องการของคนส่วนน้อยถูกปฏิเสธผ่านการเลือกตั้ง การเลือกตั้งจึงเป็นการบอกว่าคนส่วนมากของประเทศไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอที่หลอกลวง คือปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง และไม่ว่ามองมุมไหนก็ไม่มีทางที่จะมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งได้ เนื่องจากถ้าไม่มีรัฐสภาแล้วก็ไม่มีใครสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือแก้ไขกฎหมายได้ ดังนั้นหากจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งมีวิธีการเดียวคือต้องทำการรัฐประหารเพื่อฉีกรัฐธรรมนูญก่อน น่าเสียดายที่ชาวกรุงเทพที่อวดตัวเองว่ามีการศึกษาสูงเพิกเฉยข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ จึงได้ร่วมมือสนับสนุนม็อบประชาธิปัตย์ปล้นชิงสิทธิเสียงประชาชนโดยไม่คำนึงว่าคนแต่ละคนมีความเป็นคนเท่าเทียมกัน การตอบโต้ความยโสของคนกรุงเทพผ่านหีบบัตรเลือกตั้งจึงเป็นชัยชนะของระบอบประชาธิปไตยโดยแท้